The House หรือก็คือบ้านหลังนี้ ใครทำแก๊สรั่ววะ อ๋อ รถบัส
แก๊สรั่วมาจากไหนก่อน
ไม่รู้ดิเสียง เรามาทำอะไรที่นี่วะต้น
จำได้ไหมว่าเรามาตามหาเดวิดกันนะ
อ๋อ เดวิด ใครวะ
เพื่อนเราไง
คนไหน จำไม่ได้ แล้วมาทำไมอ่ะ วิ่งตามรถบัสไหม
เราต้องไปทางไหนก่อนดี
นี่มันบ้านเรานี่หว่าใช่ปะ นี่มันถนนที่เราข้ามนี่นา นั่นมัน บ้านเราเหรอวะ บ้านเราเคยมีชิงช้าด้วยเหรอวะ ต้น บ้านเรามีรถด้วย เข้ามาที่บ้าน ต้นนี้บ้านเราจริงๆใช่ปะ
อ๋อ ใช่แหละเพราะตอนเราออกมาแล้วก็ไม่ได้ใช่เลย
ไม่ใช่นะ บ้านใครวะ บ้านใครอ่ะ
ไม่ใช่บ้านมึงแล้วบ้านใครวะเนี่ย
ไม่รู้
กดกิ้งก่อน
กดกิ่งไว้ก่อนเนี่ยมีมารยาทหน่อย
ติ้งดองติ้งดอง
นั่นแหละทำไปเงียบไป
มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีผี
กลับแหละไปแล้ว
โชคดีครับ
เดี๋ยวเฮ้ยอยู่ไหน
ได้ยิงช้าอยู่
โอ้โหนี่นะ
มันไม่แกว่งอ่ะมันไม่แกว่งอ่ะ แข็งมากเลยชิงช้าบ้านนี้ มีใครอยู่ไหมครับ
อุ้ย
ทำไมกูกดแล้วเปิดอ่ะ
อ้าว แสดงว่า
เขาบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านจะคิดว่าฉันควรเข้าไป
แวบ
ปิด
เฮ้ย
กันผีออกปิด อะไรอ่ะอุ้ยมีเครื่องชงกาแฟด้วย
อุ๊ย
หาวิธีเปิดไฟครั้งต้นกูตัวเท่าโตเอง <laughs> เรียวเตี้ยขนาดไหนวะ แล้วบุเด็ก5 ขวบ
เตี้ยมากเลยนะเนี่ย
มึงดูเทียน LED นี่ดิ
มองไม่เห็นนะ
ลองกดเลขหนึ่ง
อ่าฮะ
มีเทียนไหม
โอ้
มึงดูเทียนปลอมนี่สิ
เทียนใช้ถ่านหรือใช้อะไรเนี่ย
เทียนใช้ถ่านต้น ไม่เทียนหรือทูบเนี่ยติดอยู่แค่เนี้ย
เทียน
เทียน RGB
เฮ้ยถ้า
เทียน RGB
RGB ต้องมีแสงสลับสีดิ
มีแค่เดียว สีอื่นพังสีอื่นพัง เดี๋ยวบอกอยู่ใต้บันไดอีกแล้วอ่ะ ทำไมเกมผีห้องไฟแม่งต้องอยู่ใต้บันไดตลอดเลยวะ
ก็เปิดไม่ได้
ไม่ใช่โชคดี
ทำไมได้ยินเสียงหัวใจ
ไหน
มันได้ยินเสียงหัวใจ
หัวใจหรือตีน
ตีนโทษที
อุ้ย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 ไปแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วยมานี่มานี่มานี่
จะร้อง ไป อะไร อะไรอ่ะ
กูเจออะไรก็ไม่รู้ในห้องนั้นนะต้นมันเปิด
ห้องนี้เหรอ
ใช่เปิดได้ด้วย
มีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันแบบ ชะแงะชะแงะชะเง้อชะเง้อหน้ามามองอะไรวะเนี่ยได้กุญแจห้องไฟต้น เดี๋ยวกุญแจห้องไฟไม่ได้เปลี่ยนภาษา
ได้ละ
ได้ยัง โอ้แม่งเอ้ยไม่ได้ห้องไฟห้องไหนแต่ว่าเราสำรวจกันไหม
สำรวจก่อนก็ได้
สำรวจกันไหม ไอ้ลิ้นชักเปิดได้ด้วย
อ๋อเสียง
เออเออ เออ เทียนมีหมดปะ
ลักษณะใช้ถ่านใช่เหรอ
ตู้อะไรอ่ะ ไม่เอานะไม่เอาแบบแหกกูในตู้นะเมื่อกี้เจอหน้าประตูแล้วนะ ไป กูไม่เปิดก่อนละกูกลัว
เปิดให้ก็ได้ อุ้ยคอม
อุ้ยห้องนี้
มันกล้องวงจรด้วย
ไฟยังไม่ติดไม่เหรอมีกล้องได้ไงวะ
ก็มันมีกล้องให้ดูอ่ะ แต่เหมือนจะฉายอยู่ช่องเดียวนะ
ต้นก่อนวิเคราะห์ดูดิ
ครับ
มี Demon Slayer ต้น Demon Slayer
ดูจนจบแล้วนี่
น้องสาวชื่ออิจิโกะ
เฮ้ยอันนั้นมันบีด
อ้าวคนละเรื่องอะ
น้องสาวเขาชื่อไอ้นี่คุจิกิ
นั่นก็บีได้สัตว์
เอาเหรอ
อิจิโกะของฉัน ต้นมีนี่ด้วยเราพกรูปไปไหม
มีวะ
เราพกรูปไปไหม
ถามจริงนะช่วยไหม
ช่วย เผื่อผีกลัวไงต้น นี่ ผีกลัว
ระหว่างผีกับลูกกูน่าจะกลัวลูกสุดแหละตอนนี้
กูกลัวมึงสุดเลย
โอ้โหกลัวอะไรกู
คนอะไรมีปีกอะ
ล็อก
โอ้นี่ ล็อกแปลว่าข้างล่างต้นข้างล่างข้างล่างไปเฮ้ยไปดึงดิ
ครับ
ตรงนี้มัน ใช้ตรงที่กล้องมันติดปะ แวบ ไป
ไม่ถึงอ่ะ
เตี้ยทำไงดี
แต่มีปุ่มตรงนี้
ไหน
ไม่มีปุ่มต่อสายไฟ แต่กด ไม่มีอะไร เอาหาของอีกแล้ว
หาอะไรอยู่
ความรู้สึกว่าต้องหาของ
เอาเยี่ยม หากันแล้วกัน
สงสัยต้องขุดวิชาช่าง
เออ
เกรด2มาช่วยแล้วแหละ
มีด้วยเหรอ <laughs> มึงหลายอาชีพเหลือเกินนะต้น
นักแข่งระดับใบขับขี่ระดับ5ก็ทำมาแล้วไง
เออ เหมือนต้องหา อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้หาอะไรเทียนไหม
แล้วไปไหนแล้วล่ะ
อย่างเช่นกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ออกแนวหิวนั่นแหละ
หิว หิวหิวกูหิวกูหิวมากเลยไม่รู้ไง ทำไงดีกันต้นไปไหนอะ
อยู่โตทีวี
ไหนวะทีวี เอาอยู่นี่อ่ะ ไป ลุย ลุย ลุยเลย ลุย
อะไรมาทางออกเนี่ย
ลุยกูไปละลุย
ไปไหน
หนี
นี่อันนี้เราเปิดได้หรือเปล่า
ไม่ได้โรงรถไงที่มันล็อกอยู่ใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่ได้ไงวะมัวเนี่ย
อ้าวก็มันเปิดไม่ได้จริงๆอ่ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนอีกแล้วครับ อย่านะพี่นะอย่านะ
ระวังหลอกนะไปไม่รออ่ะ
โต๊ดมึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดี มาทางนี้ทางนู้นไปแล้วไปแล้ว
น่าจะ มันมีของที่เราไม่ได้หาหรือเปล่าไง
ไม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ตรงนี้ห้องสองห้องสองเราไม่ค่อยหาเลย ลมมัวแต่ง่วนอยู่กับ ศาสดาอ๋อนี่ไงฟิวนี่ไง นี่ไงโอ้โหเห็นไหมห้องสอง มาเตะบอลกันเถอะดีถือไปแล้วดาบเจได
ดาบเจได สีอะไร
สีขาว
ทำไมผมเห็นเป็นสีเหลืองวะ
ไม่เลย ปึ๊บติดปั๊บนี่ช่างไฟ
อุ๊
ควันอย่างนี้นี่ไฟไหม้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยป้าฝุ่น
จุดไฟแล้วมีฝุ่นเลยเหรอ
ฝุ่นมันมีอยู่ตั้งนานแล้วล่ะ
ทำไมจุดเทียนไม่เห็นฝุ่นวะ ไปต้น ไปดิ ไปดิ
โอเคนำก็ได้
เออมึงก็ปีกบังกูหน่อย ไอ้นี่มิสเตอร์แซนด์วิช
นอนเลย
ว่าจะเอามาทำอะไรนี้วะ นอนได้ด้วยเหรอต้นนอนด้วย ราตรีสวัสดิ์ครับปิดไฟแล้วนอนแล้ว
นอนกันตรงนี้ มันด้วยนะ
นั่งหลับเหรอ
<laughs> ไป
ไป มีทีวีเปิดทีวีได้ไหมเปิดไม่ได
แต่ห้องนี้มันเปิดไม่ได้จริงๆ
้
ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม
ผียังไม่มีโอเคห้องแรกอะ
ห้องแรก ก็เราเข้ามาแล้วเนี่ย
เผื่อเข้าได้อีกไง นี่ไงนี่ไง
ก็เลื่อนได้เฉยๆ
เพื่ออะไรวะ
เลื่อนเปิดเลื่อนปิดเนี่ย
เพื่ออะไรวะ ทำไมเราต้องจุดไฟด้วยครับ
ให้มันสว่างไงครับ
เพื่ออะไร ว่าถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็น่าจะมีทางเดียวแล้วต้น
ข้างนอกอะ
ทางออกไง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้วะตรงนี้วะ
อยากรู้ห้องน้ำอะ
แหมชอบเข้าเดี๋ยวห้องน้ำเนี่ย โหไม่ขาดอ่างเลยอะ โหต้น ไปหาผีกันเถอะ อย่าบอกนะว่า กูต้องเข้าตู้เสื้อผ้าไปอ่ะต้นมีจริงด้วย
นี่อะไร
นี่ ทางเข้านาเนีย
ไม่ใช่ดิ
ที่ไหนอะ เข้ามาใหม่อะ
งั้นเหรอ
ต้นทางเข้านาเนียเฮ้ยมีกล่อง
เปิดแล้วเหรอ
เอาไปทำอะไรอ่ะใช่ อ๋อเป็นกุญแจต้น
แก
ใช่ กูเข้าสู่นาเนียเรียบร้อยแล้ว ขวามือแน่เลยต้นขวามือแน่เลย
ใครรู้จัก
ออกไปหน่อยออกไปหน่อยออกไปออกไปออกไป
ถ้าใครรู้จักนาเนียนี่น่าจะบ่งบอกอายุ
ว่าเด็กๆกันทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแก่
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันกระเตือนใจมา ไม่ใช่
ว่าแต่เขาเราก็ดู
มึงก็รู้จักก็ไม่ใช่น้อยๆนะต้นนะ
นี่ผมแค่20
ไป
ต้นๆสิ
เลยต้นมาแล้วไป เร็วเร็วเร็ว ว่าประตูนี้แน่นอนต้นเชื่อเหอะ
มันก็เหลือประตูเดียวจริงๆแล้วนะ
ใช่มันเหลือประตูเดียวกูถึงมั่นใจ ใช่ยุบผี
ตาเอ๋ ลงรถจ้า
ผี ผี
ไม่มี
แพนิคไว้ก่อนเนี่ยต้นเบื่อมันออกมามันจะได้แบบ เฮ้ยแบบเฮ้ยเออกูรู้ตัวนะอะไรอย่างเงี้ยขี่รถออกเลยไหม ถ้ามาทำอะไรที่โรงรถวะ ต้นกูปีนหลังคาได้ด้วยแหละ เอาอะไรอ่ะ เพราะเหมือนเปิดอะไรได้อ่ะ
เก็บกุญแจตรงเนี้ย
กำลังจะเก็บครับ
เก็บไปแล้วเหรอ
ยังมึงบัง ลงไปลงไป เออมาเดี๋ยวเก็บให้อะไรวะ
ต้องใต้หลังคาไหมรอบเนี้ย
อ๋อตรงนู้นโอ้ย
โอ้ย
Oh no!
โอ้โห
โอ้ยตกใจกูตกใจจริง โอ้ โอ้
อ้าว
เออ
วันกูไปไหนแล้ว
กูจะขี่รถออก กูจะขับรถหนี
กูไม่กล้าไปต่อเลย
เจอยังผีอ่ะ เออ โอเคไป
นี่ไงถามหาปีกดำกูได้เลย <laughs> ปีกมาเป็นรูปเป็นร่างเลย
ไม่เหลือไปแล้วเพื่อนมึงอะต้น
เพื่อนกูไม่ได้หน้าตาแบบนี้
มันมีปีกเหมือนกันก็น่าจะพวกเดียวกันแหละ
ไม่ใช่แน่
มึงเจรจาต้น ห้องนี้ปะ ห้องเดียวห้องบน
ๆต้องตรงนี้แหละ
เขาน่าจะห้องบนมากกว่ามั้ง
ลองดู
เอาเสือกได้ซะงั้น แล้วใครจะกล้าเดินลงโผล่ขนาดนั้นอะ อะไรเดี๋ย
แจใช่ไหม
กุญแจแกใช่
เนี่ยชั้นบนแล้วแหละ
ต้นมึงพกดาบมามึงก็ฟันมันดี
lightsaber เนี่ย มันแท่งมันสั้นเลยดิ
ดาบตรงเอวอะ
มันเอาออกมาใช้ไม่ได้ดิ
เย่เราพกมาทำเพื่อ
พกไว้เพื่อความสวยงาม
เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วนะ
สีขาวอ่ะ
ไปกูไปแล้ว
โอ้โห
ทางตรงอย่างนี้อย่าบอกนะครับว่า
สีโผล่
<laughs> มึงอย่าข้ามแมปดิเอาแมปเดียวกันดิ
เอาล่ะ
เออไปเออไป
เห็นทางตรงแบบนี้คิดดีไม่ได้ไง
ไม่อันนี้ไวเวิร์น
ไวเวิร์นล่ะ
ไวเวิร์นมังกรจะมีขา ไวเวิร์นมือมันจะเป็นปีกเลย
อุ้ย
โอ้ย เอาอีกแกเอากูอีกแก
ไม่ใช่มึงก่อนกูโดนก่อน
ชอบเล่นอย่างเงี้ย กูก็โดนต้นกูก็โดนเฮ้ย อยู่หัวความจริงเราเป็นป้า โอ้โห
โอ้ ตามหาทางออก
บอกว่าหาทางออก Find the exit
ไอ้
ครับ
มีน้ำแดงตรงเนี้ย
ใครเอาอะไรมาทาเนี่ย ต้นข้างบนก็มีน้ำแดงอ่ะ
ไหน
มันบอกเดท
ที่แปลว่ารอด
บอกว่าตาย
อ๋อเหรอ
เออรอดก็รอด
<laughs>
รอดก็ได้รอดก็ได้รอดก็ได้เฮ้ยข้างบนมีกุญแจไม่มีการ์ด นี่ต้นการ์ด เอาการ์ดไปทำอะไร ไป ไปกูไม่กล้ากลับแล้วไป ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนต้องหาอะไรมางัดต้นไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่
เนี่ยมันต้องหาอะไรมางัดตรงเนี้ยต้น
อ๋อ
เอาการ์ดงัดได้ไหม อาจจะเป็นไปได้นะว่ามีกล้องด้วยอ่ะ
มีคอม ไปไอ้เราเล่นเกมกันดีกว่า
โอ้ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ผมไม่เห็นนานแล้วนะอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ย อ๋อเจอ crowbar ต้น ไป
ไป
ลุย ลุยผี
ยัง เออาก็ผีอย่างเดียวเลย
กูระแวง ไว้ก่อนในต้นแบบ เผื่อแบบมันจะออกแล้วไง พอจะออกแล้วก็บอกผีปุ๊บมันก็อ๋อแม่งรู้ทันไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นก็ได้มานี่
อยู่ด้านข้างนี่ไงอยู่ข้างๆกัน
มึงอย่าเพิ่งไปไหนดิมึงอยู่กับกูก่อน
<laughs>
อยู่กูก่อนมึงอยู่กับกูก่อนมึงอย่าเพิ่งไปไหนดิ
อยู่ก็ ยังไม่ไป
ต้นมีเสียงอะไรวะ
มีด้วยเหรอ
กูได้เสียงอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเข้าได้ละ
ไม้โดนหัวเนี่ย
โทษทีโทษทีเดี๋ยว ปลดให้ปลดให้ปลดให้ ปลดให้หมดกันทางนี้ที่ไล่ต้นทางนี้ที่ไล่ ทางนี้ที่ไล่ทางนี้ที่ไล่ปลดให้หมดกันไป
ไป
กูพร้อมจะลูดแหละ
รูดผี
ครับ เนี่ยมันโผล่มาอย่างเงี้ย ต้นเดี๋ยวมันโผล่มาอย่างเงี้ย
มันหัวล้ออ่ะ
หัวเราะแข่งแม่งเลย อย่านะกูมีโคบานะ
วิ มีอะไรที่โต๊ะไหม
มีโคบานะครับ
ไม่มีอ่ะ
ผี
โอ้ย
กูระแวงอุ้ยต้นข้างหน้า
โต๊ะ แต่พัง
มีโคบา มีโคบามันบอกว่า อะไรอ่ะ
เดินเข้าตามทางไปในป่าเหรอ
อุ้ยอย่าบอกเขาว่ารถคันนี้คือรถที่ เดวิดนั่งอยู่แล้วเดวิดอาจจะตายไปแล้วก็ได้ต้นทำไมเราไม่กลับวะ
เดวิดไม่ตายเดวิดเพื่อนเราตายยาก
กูเนี่ยใกล้ตายแล้ว ข้างหน้าอะไรอย่างนี้กูไม่เห็นนะ
มีด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ความมืด
กูแพนิค ทำไมฝั่งขวาไม่ได้วะต้น ข้างหน้าเหมือนมีทางอะไรขาวๆเลยอ่ะ
ตกอ่ะ
โอ้หิวอ่ะ
ขาดแค่ข้าวเหนียวกับไก่ย่าง
หิว หิวกูลงน้ำละ ต้นตรงนู้นมีท่อ มีท่อด้วย
ไปเป็นมาริโอกันดีกว่า
อัพ ครับ ผีไหม สักนิดนึงก่อนออก
ไม่มี
สักตึ้งหนึ่ง จำสักหน่อยตรงนี้แหละจังหวะนี้แหละ โธ่ไม่เล่นเลย
ไม่มา หมดมุกแล้วเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเว้ยบางทีมันอาจจะคิดมุกอยู่ก็ได้นะต้น ข้างหน้าอะไรพิธีกรรมอะไรอ่ะ นี่กูทำพิธีกรรมอะไรอ่ะ
เอ๊ลูกปั้นคุ้นๆไหม
เดวิดถือคบเพลิง
ไม่ใช่ดิ เดวิดเราไม่มีปีกเนี่ย
มึงแน่เลย
ไม่ใช่กูกูก็มาด้วยกันกับมึงตั้งแต่
ต้นมึงถือคบเพลิง
EP แรกเนี่ย
ก็มึงมีปีก
กูก็มีปีกแต่กูไม่ใช่ปีกค้างคาว
ทำไมอยู่ดีปีกงอกขึ้นมาวะต้น EP แรกก็ไม่มีปีกเลย ต้น
ครับ
นี่แม่มึง
แม่ แม่ครับ ผมมาอุ๊ย
ต้นแม่มึงแขนหลุดแล้วอ่ะ
แม่กูหลาย
เฮ้ยกูได้บอลเกนจิแล้วไป ต้น มีบอลเกนจิแล้วไอู้
ไอ้มึงทำร้ายแม่ก
เดี๋ยวเคลี้ยงด้วยบอลเลยมาแล้ว
โอ้โห
ต้นกูได้บอลเกนจิแล้ว เราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยมีบอลเกนจิแล้ว
เฮ้ยแต่กูมี lightsaber นะเฮ้ย
ไอ้ที่เอวมึงอะเหรอ
เออ
ใส่เข้าไปพี่
มาแต่เสียง
เสียงดังเสียงดังมาก เสียงดังมาก อะไรอ่ะ
แล้ว
อ๋อครับ อ๋อรอพิธีกรรมรอพิธีกรรมก่อน รอพิธีกรรมแป๊บ
เชื่อว่าไปทางนู้นเหรอ
ตึง
อุ้ย
รอพิธีกรรมรอพิธีกรรม เออ อีกตึงอีกตึง ตึง เออ
ตาเอ๋
ใครวะนั่นน่ะ อ๋อมันบอกว่า มีแซนด์วิชไหม
ฮะ
โอ้ฉันต้องการแซนด์วิช พูดยาวกูแปลไม่ออก
โอ้โห
โอ้มันบอกมันไม่ได้เป็นเกย์นะ อืม มันบอกว่าป่าเมื่อกี้มันเป็นเขตห้ามล่า
ที่พูดมานี่คือจริง
ได้เนื้อเรื่องอะไรกู มั่ว
โอ้ไม่เร็ว
ได้เนื้อเรื่องอะไรกูบ้างไหม
นะตอนแรกก็เหมือนว่าจะได้นะหลังๆมากูว่าเริ่มไม่ใช่ละ
ใช่ใช่
แซนด์วิชนะ
อยากได้แซนด์วิชเหรอ โอ
Talk to David
้ ต้นเราต้องพยายามขนาดนี้เพื่อเดวิดเลยวะ
เฮ้ย เดวิดเพื่อน
กินโคบาไหม
เฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ย
งัดแม่งสักที <laughs> เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ เดวิดมันจบแล้วใช่ไหม เพื่อนของงัดหน่อย <laughs> นั่นเนี่ยเกี่ยว
เพื่อนบอกเดี๋ยวกูจะงัดกับมึงอันนี้
อย่าบอกแล้วความจริงแล้ว
End of
โอ้ยจบแล้ว